สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกคำถามที่ หลายคนคงสงสัยกันนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นตลอดไปจริงหรือเปล่า เราจะลองมาสรุปข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูครับ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็ธรรมชาติของตลาดหุ้น เอาแบบง่าย ๆ ให้เข้าใจกันนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจแก่นแท้ของมันจริง ๆ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยอะไรขับเคลื่อนมันอยู่ เพื่อจะหาคำตอบที่ ชัดเจนที่สุด โอเคครับ มาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นนี่น่าสนใจมากครับ ต้องย้อนไปไกลเลยที่อัมสเตอร์ดัมปี 1602 นู่นเลย สมัยที่การค้าเครื่องเทศกำลังบูมบูม ตอนนั้นมีบริษัท Dutch East India Company หรือ VOC นะครับ เกิดจากการรวมตัวของคู่แข่งกันเองนี่แหละ เพื่อจะลดความเสี่ยงแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มันสูงมากในการเดินทางไปค้าขาย
ใช่ค่ะ การเดินทางทางทะเลสมัยนั้นมันอันตรายมาก แล้ว VOC เนี่ยแหละค่ะ คือบริษัทมหาชนแห่งแรกของโลกเลย ที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาซื้อหุ้นได้ เป็นเจ้าของร่วมกันนะคะ
อืม เป็นไอเดียที่แบบ เปลี่ยนโลกเลยนะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วการซื้อขายหุ้นนี่แหละค่ะ ที่นำไปสู่การตั้งตลาดหลักทรัพย์อัมสเตอร์ดัม เป็นตลาดหุ้นแบบทางการแห่งแรกของโลกเลย หัวใจสำคัญของมันจริง ๆ ก็คือ การกระจายความเสี่ยงออกไป แล้วก็แบ่งปันผลตอบแทนกัน ซึ่งถ้าเรามาดูแก่นของมัน เสาหลัก 3 อย่างของตลาดหุ้นตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมนะคะ อย่างแรกก็คือผลตอบแทนหรือ reward กำไรที่เราคาดหวังจากการลงทุน อย่างที่ 2 คือความเสี่ยงหรือ risk อันนี้แน่นอนต้องมีอยู่แล้วความไม่แน่นอนต่างๆ และ 3 คือการเก็งกำไรค่ะ speculation การซื้อขายโดยที่ คาดหวังว่าราคาจะสูงขึ้นไปอีกในอนาคต อาจจะไม่ได้อิงกับพื้นฐานทั้งหมดก็ได้
พอพูดถึงเก็งกำไรนี่ผมนึกถึงเรื่องTulip Mania เลยครับ ที่ฮอลแลนด์ศตวรรษที่ 17 อันนั้นถึงจะไม่ใช่ตลาดหุ้นโดยตรง แต่คนก็แห่ไปซื้อขายหัวทิวลิป เก็งกำไรกันจนแบบราคามันสูงเวอร์วังมาก สุดท้ายเป็นไงครับ ฟองสบู่แตก
ใช่ค่ะ ฟองสบู่แตกเพราะความเชื่อที่ว่า เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อแพงกว่านี้อีกมันหมดไป พอไม่มีคนเชื่อ ราคาก็พังครูนลงมาเลย
บทเรียนชัดเจนเลยนะครับว่าไอ้มูลค่าที่คนเชื่อเชื่อกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริงก็ได้
เป็นบทเรียนที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ พอมาถึงยุคปัจจุบันตลาดหุ้นมันก็ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย มีตลาดมีดัชนีทั่วโลก ทั้ง NYSE ที่อเมริกา หรือว่า Nikkei 225 ที่ญี่ปุ่น ซึ่งประวัติศาสตร์ก็บอกเราอีกนะคะว่า ไม่มีตลาดไหนครองความเป็นใหญ่ได้ตลอดไป ตลาดที่เคยรุ่งเรืองมาก ๆ อย่างลอนดอนก็อาจจะแผ่วลงได้เหมือนกัน หรือดูตัวอย่างชัด ๆ อย่างดัชนีนิเค 225 ของญี่ปุ่นสิคะ ปลายยุค 80 นี้รุ่งเรืองสุด ๆ เลย ตลาดหุ้นโตเกียวมูลค่ามหาศาลแซงหน้าอเมริกาไปเลยตอนนั้น แต่พอเกิดฟองสบู่แตกขึ้นมา จากการเก็งกำไร จากนโยบายที่อาจจะผิดพลาด ผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ดัชนีก็ยังไม่สามารถกลับไปที่จุดสูงสุดเดิมได้เลย ถ้าเทียบกับมูลค่าจริง ๆ
โอ้โห
อันนี้เป็นภาพที่ชัดมากเลยนะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเสมอไปในกรอบเวลาที่เราอาจจะต้องการหรือในชั่วชีวิตของนักลงทุนคนหนึ่ง
โหฟังแบบนี้แล้วน่าคิดตามเลยครับ จริง ๆ ประวัติศาสตร์ก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างตลาดหุ้นสหรัฐเอง หลังวิกฤตปี 1929 ใช้เวลาตั้ง 25 ปีนะครับ กว่าดัชนีดาวโจนส์จะกลับไปที่เดิมได้ หรือช่วง stagflation ในทศวรรษ 1970 ที่เศรษฐกิจแย่แต่เงินเฟ้อสูง ตลาด S&P 500 นี่แทบไม่ไปไหนเลยนะครับ 16 ปี ถ้าปรับด้วยเงินเฟ้อแล้วคือไม่โตเลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างตลาดอิตาลีก็ยังไม่ฟื้นตัวจากระดับก่อนปี 1999 เลยด้วยซ้ำ
ครับผม
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างในยุคนี้คือ ตลาดทั่วโลกมันเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะคะ ผลกระทบมันถึงกันเร็วแล้วก็แรงกว่าเดิมมาก แต่จากข้อมูลที่เราไปดูกันมานะคะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตลาดก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นฟูแล้วก็เติบโตได้ในระยะยาวมากๆ เพราะจริง ๆ แล้วมนุษย์เรามีความต้องการเรื่องความไว้วางใจ แล้วก็ความเป็นเจ้าของ ซึ่งมันเป็นรากฐานของระบบนี้นะคะ แต่ว่าค่ะ จุดที่อาจจะสำคัญกว่าสำหรับนักลงทุนแต่ละคนจริง ๆ แล้วคือ กรอบเวลาส่วนตัวหรือ personal timeline ของแต่ละคนมากกว่า
อ๋อ กรอบเวลาส่วนตัว
ใช่ค่ะ คือตลาดโดยรวมอาจจะฟื้นตัวใน 10 ปี 20 ปีข้างหน้า แต่คำถามสำคัญคือ แล้วมันทันเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้นหรือเปล่า อย่างเช่นเงินสำหรับเกษียณ หรืออาจจะเป็นค่าเล่าเรียนลูกอะไรแบบนี้นะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการวางแผนมันเลยต้องมองที่เป้าหมายส่วนตัวจริง ๆ ระยะเวลาที่เราลงทุนได้แล้วก็ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ ไม่ใช่แค่ถามกว้างๆว่าตลาดโดยรวมจะขึ้นไหม
พอฟังแบบนี้แล้ว เออ จริงด้วยครับ มันทำให้ฉุกคิดเลยนะว่าคำถามสำคัญจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่ว่าตลาดจะขึ้นตลอดไปไหม แต่ควรจะเป็นการลงทุนที่เราเลือกเนี่ย มันจะพาเราไปถึงเป้าหมายทางการเงินของเรา ตามเวลาที่เราต้องการได้หรือเปล่า มันเหมือนเปลี่ยนโฟกัสจากการเดาตลาด มาเป็นการวางแผนให้เหมาะกับเราจริง ๆ น่าสนใจมากครับ แล้วทุกท่านที่ฟังอยู่ล่ะครับ ได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้บ้าง ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Brief and Better ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้โดยเฉพาะเลย เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ